ต้องรู้จักมองไม่ถ้าไม่รู้จักมองเราจะทุกข์ไม่จบอะ ดูไม่ต้องเอาอะไรมากแค่บรรยากาศรอบกายไอ้ไอ้ไอ้ปลายฝนต้นหนาวเดี๋ยวนี้ปลายฝนต้นร้อนแล้ว มานั่งพัดกันให้ดูสินะ พึบพับพึบพับพึบพับไปหมด พัดจน จนหนังกระพือ เออปลายฝนต้นร้อน แล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาหนาวเดี๋ยวก็ฝนตกอะไร คือวิถีโลกมันก็เปลี่ยนไปสิ่งแวดล้อมมันก็เปลี่ยนไปเพราะเราเราพัฒนาแบบไม่รู้จัก ไม่ยืนอยู่บนพื้นฐานของความยั่งยืนเหมือนกับวิธีการรับจำนำข้าวมันก็ไม่ยั่งยืน มันช่วยแบบไม่ยั่งยืนไงช่วยแบบขอไปทีที่เราบริหารจัดการพัฒนาโลกใบนี้เราก็พัฒนาแบบไม่ยั่งยืน คือกินมุมมาให้มันหมดไปภายในปีภายในชีวิตของตน กินเขากินป่ากินน้ำกินประเทศกินบ้านกินเมืองกินให้มันหมดไปกินแบบไม่ยั่งยืนคนโบราณเขาค่อยๆที่จะกินเขากินแล้วเขารู้จักปลูกไอ้นี่กินแล้วไม่ปลูกอ่ะ กินแล้วไม่ปลูกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะมันก็เกิดอย่างที่เห็นแหละอีสานแล้ง เหนือน้ำท่วม ใต้ พายุเข้า ภาคกลางน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย น้ำลำคลองก็ตื้นเขินลำบากไปหมด ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงมันมาจากไม่รู้จักสมดุลนะไม่รู้จักความสมดุลของชีวิตไม่รู้จักสมดุลอารมณ์ไม่รู้จักสมดุลสิ่งแวดล้อม ไม่รู้จักสมดุล สิ่งที่อยู่รอบกายเรา แล้วก็การดำรงชีวิตเราก็ไม่สร้างให้เกิดสมดุลเท่าไหร่ เอาละคุณสืบสกุลจะตกงานซะละ ได้เวลาสองเกือบชั่วโมงแล้วให้ทำงานเชิญ
กราบองค์หลวงปู่พุทธอิสระนะครับแล้วก็กราบสวัสดีญาติโยมที่เคารพทุกท่านนะครับที่อยู่ที่วัดอ้อน้อยธรรมอิสระแห่งนี้แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับก็ผมสืบสกุลพันดีขออนุญาตรับหน้าที่ดำเนินรายการตื่นข่าววิสัชนานะครับวันนี้องค์หลวงปู่เปิดประเด็นร้อนข่าวเด่นประเด็นร้อนประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ด้วยการชุมนุมของกลุ่มเสอ้ายนะฮะผมก็ลุ้นอยู่ว่าองค์หลวงปู่จะเลยไปถึงเรื่องของการปรับครม.หรือเปล่า แต่ว่าเราอย่าเพิ่งปรับกันเลยนะเราปรับชีวิตด้วยธรรมะเลย
ช่างแม่มันเถอะ ช่างแม่มันเถอะมันจะปรับไม่ปรับก็เรื่องของแม่มันไม่เกี่ยวอะไรกับแม่เรา
สืบสกุลจอมชี้นำนะ <laughs> นะครับก็เรามาปรับชีวิตด้วยเรื่องราวของธรรมะดีกว่าครับวันนี้มีคำถามมาเยอะมากนะครับสำหรับทั้งคุณผู้ชมทางบ้านด้วยแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ขออนุญาตเรียนถามนะครับปุจฉาครับหลวงปู่ครับ
วิสัชนา
การที่เราทำบุญใส่บาตรทำสังฆทานให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ญาติเราสามารถรับบุญที่ส่งไปให้หรือว่าอนุโมทนาบุญนั้นได้หรือไม่ครับ
อืม
และการทำบุญนั้นสามารถเปลี่ยนชาติภพที่ลำบากให้กลายเป็นผู้ทรงศีลขึ้นไปอยู่ภพที่ดีอยู่ที่ได้หรือเปล่าครับ
ชื่ออะไรอ่ะ ญาติชื่ออะไร
เขาไม่ได้ระบุชื่อมา
อ้าวไม่ระบุแล้วจะไปถามถูกอ่ะ ทีหลังระบุมาด้วยดิญาติชื่ออะไรเผื่อเจอจะได้ถามว่ามึงได้ไหมได้ไหม เออไม่ได้จะได้ไปบอกให้ทำใหม่เอาคราวที่แล้วอาจจะทำน้อยไปหน่อยแล้ว ญาติเลยไม่ได้มาเที่ยวนี้ทำหมดตัวเลยลูกจะได้ญาติได้ ก็เราเชื่อกันแบบนั้นนะลูกว่าปัตตานุโมทนาไมบุญสำเร็จได้โดยการอนุโมทนา แล้วเราเชื่อเราสอนกันมาในวิถีพุทธว่าบุญกุศลนั้นเราแบ่งกันให้ได้ตามเหตุตามปัจจัยของผู้มีบุญเหมือนกับปัจจัยกระเป๋าหรือสตังค์ที่อยู่ในกระเป๋าเรา มันเป็นของเราเราก็ให้คนอื่นได้ ถ้าตั้งใจที่จะให้ เว้นแต่ว่าคนมีตังเต็มกระเป๋าแต่ไม่คิดจะให้อะไรใครแล้วก็บอกว่าให้ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้อย่างนี้มันก็ไม่รู้จักได้ เพราะไม่มีใครจะได้จากสิ่งที่คนคนนั้นไม่อยากให้ ถ้าเราอยากให้แล้วต้องการให้แล้วเต็มใจให้มันก็ต้องได้ตามเหตุตามปัจจัยส่วนจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่ว่าผู้ให้กับผู้รับ เขาสมยอมกันไหม ผู้ให้สมยอมให้ด้วยความสมัครใจผู้รับก็เต็มใจที่จะรับเรียกว่าอนุโมทนามัยอย่างสมบูรณ์ไหม ถ้าเต็มใจทั้งสองฝ่ายสมยอมทั้งสองฝ่ายก็จะได้สมบูรณ์นะจบ
ปุจฉาครับ
วิสัชนา
เทศกาลกินเจผ่านไปแล้วแต่ว่ายังติดอกติดใจว่าทานไม่ครบ เนี่ยแหละฮะคำถามครับ
ฮะ
จะบาปไหมฮะ
กินไม่ครบ
เทศกาลกินเจผ่านไปแล้วทานไม่ครบวัน
โอ้ไม่เป็นไรปีนี้ไม่ครบปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าเอาใหม่ปีหน้าทำให้ทำให้ครบ คนจะกิน คนจำไว้ว่ามันไม่ไอ้ความดีมันไม่ที่อยู่ที่ทำครบไม่ครบแต่มันอยู่ที่สมัครใจทำและทำให้เต็มที่ ไม่ใช่เต็มทีทำสมัครใจทำสำคัญและทำให้เต็มที่ ส่วนไอ้ไอ้ที่บอกว่าจะครบไม่ครบนั่นมันอยู่ที่ว่าเราเสียสัจจะ ไม่ใช่บอกว่ามันจะทำให้ดีไม่ครบไม่ใช่แต่มันเสียสัจจะเราก็จะเสียสัจจะบารมีคนเราลองเสียสัจจะบ่อยๆเข้าเลยนะไม่มีใครเขาเชื่อขี้หน้านะผีสางเทวดาก็ไม่ฟังนะไปวิงวอนขอพรอะไรเจ้าพระคุณให้สวดมนต์อ้อนวอนขอพรให้ตายก็ไม่ได้นะเพราะเราไม่มีสัจจะ สัจจะกับตัวเองยังไม่มีแล้วจะไปขอพรให้ใครเขามาช่วยเราใครเขาจะมาเชื่อขี้หน้าเราอ่ามึงมาโกหกอีกแล้วมึงกะล่อนคราวที่แล้วมึงก็กะล่อนปีนี้มึงมากะล่อนอีกแล้ว มึงจะเอาอะไรมาบนกูเดี๋ยวมึงก็กะล่อนอีกแล้วไม่เอากูไม่ช่วยมึง อ้าว ไม่เชื่อลองถามสันดานตัวเองจิตใจตัวเองว่าถ้ามีลูกหลานมาโกหกให้เราอยู่บ่อยๆแล้ววันหนึ่งมันมาบอกว่าพ่อแม่ขอให้ช่วยผมตรงนี้แล้วผมจะทำอย่างนี้อย่างนี้เราจะเชื่อมันไหม เชื่อไหม เออไม่ต้องลูกหลานเอาเพื่อนฝูงก็ได้แค่มาโกหกให้เราเห็นสักครั้งสองครั้งเราจะกลายเป็นคนที่เสียศรัทธาในตัวเขาอะ ทีนี้มันจะมาขอให้เราช่วยอะไรเราก็ไม่อยากช่วย เหมือนกันไอ้คนกระล่อนปิ้นป้อนหลอกลวงตลบตะแลงตอแหลไปเรื่อยๆอ่ะจะไปขอพรจุดธูปให้ธูปต้นเท่าเสา เนี่ยต้นเท่าเสาศาลาให้มันปีนขึ้นไปจุด ให้ธูปไหม้จนหมดเสา เทวดาก็ไม่ฟังดีไม่ดีธูปล้มฟาดหัวมันตายอีก <laughs> เทวดาหมั่นไส้ไอ้นี่กันล่อน ไอ้งั้นไอ้การสร้างสัจจะบารมีเนี่ยมันเป็นวิธีสร้างเครดิตให้กับตัวเองทั้งโลกโลกมนุษย์แล้วก็โลกวิญญาณเนี่ย คนมีสัจจะบารมีเนี่ย พูดอะไรเนี่ยเทวดาจะครั่นครามนะฟ้าดินจะต้องสะเทือนเลื่อนลั่นเชื่อถือนะ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยเทวดาจะมีโทษนะ เพราะฉะนั้น เราเป็นคนทำลายเครดิตตัวเราเองแล้วอย่ามาบ่นว่าใครไม่ทำดีไม่ค่อยได้ดี ทำไมชาตินี้ทำบุญแล้วไม่ค่อยได้บุญทำดีไม่ค่อยได้ดีขอพรเทวดาก็ไม่ช่วยฟ้าดินก็ไม่อวยชัยให้เลยก็เพราะเรามันปลิ้นปล้อนตลบตะแลงกระล่อนไปเรื่อยเปื่อยใครจะมาช่วย จบ
หลวงปู่พูดถึงลูกหลานชอบโกหกนะฮะอันนี้มีคนถามมาว่า มีหลานวัยรุ่นที่ต้องดูแลห่างๆหลานเป็นคนก้าวร้าวแนะนำอะไรก็จะถูกตวาดกลับนะครับขอเมตตาหลวงปู่ชี้แนะว่าควรใช้พรหมวิหารสี่อย่างไรเพราะว่าไม่อยากวางอุเบกขาตั้งแต่เริ่มต้นครับ
ก็ไม่เห็นยากก็ถึงเวลาก็ จุดธูปดอก มันมาก็นั่งพนมมือ หลานจ๋า หลานบังเกิดเกล้าโปรดเมตตาฟังหน่อยขอร้องอะไรเงี้ยมันจะอึ้งและทึ่งว่า มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ่าทีนี้ก็คุยได้บางทีทำเรื่องบ้าๆซะบ้างมันอาจจะทำให้คนบ้ามากกว่าเราหันมามองเราบ้างก็ได้ ลองดูก็ได้นะอย่าถึงขนาดแก้ผ้าคุยกับมันหรือไม่ก็ ทำตัวเป็นคนปัญญาอ่อนอะไรอย่างนั้นแต่ว่าเล่าให้ฟังว่าบางทีทำเรื่องในมุมกลับกันซะบ้างคือไม่พูดไม่คุยกับมันนะ เออมึงเอากูว่ามึงไม่ฟังกูเตือนมึงมึงไม่ฟังก็ หยุดพูดซะบ้าง เอาหยุดพูดอย่างเดียวก็ไม่พอต้องหยุดให้มันกินบ้างหยุดช่วยมันบ้างหยุดให้มันทำให้มันบ้าง หยุดส่งเสริมสงเคราะห์มันบ้างอุเบกขาพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยไม่ใช่มีเอาไว้เพียงแค่ว่า ไม่ทำอะไรเท่านั้นแม้กระทั่งใจเนี่ยไม่คิดอะไรด้วย มีรวมไปถึงหมายรวมไปถึงจิตใจเราต้องไม่คิดอะไรด้วย มองให้ออกว่านี่มันเป็นเพียงแค่สมมุติอย่างหนึ่งมันเป็นบทละครบทหนึ่งเรามีหน้าที่มาเล่นเป็นบทป้าบทน้าบทอาบทลุงบทยายบทย่า พอเห็นท่ามันจะไม่ไม่สมประกอบบทเล่นไม่สมบูรณ์ก็รู้จัก รู้จักที่จะคิดให้เป็นว่าอ๋อ นั่นคงเป็นกรรมของเรากับกรรมของมันอ่ะ เออ พวก มันไม่ใช่พวกอภิชาตบุตร มันพวกอาชาตบุตรแหละพวกมาจองล้างจองผลาญอย่างนั้นถ้าขืนไปเล่นกับมัน เราก็จะกลายเป็นคนรักทุกข์เสียเอง ก็ปล่อยให้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็เฝ้ามองมันบ้างในบางขณะบางครั้ง แต่เห็นท่าไม่ดีก็ใช้วิธีแบบอย่างว่าแหละพูดน้อยๆแต่ให้ได้ประโยชน์มาก อย่าไปอย่าไปเฝ้าพร่ำบ่นจนมันรำคาญแล้วไม่อยากฟังอะไร บางทีบางครั้งคนอยากฟัง แค่นิดหน่อย แต่เราพูดซะเยอะมันก็กลายเป็นบท ก็พูดน้อยๆแต่ให้ได้ประโยชน์กัน จบ
ต่อเรื่องของลูกหลานอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอินเทรนด์พอดีกับเรื่องของ เด็กแว้นนะ บอกว่าลูกเป็นเด็กแว้นฮะแล้วตอนนี้ตำรวจเขาเตรียม เอาอุปกรณ์เห็นไหมครับเหล็กทิ่มๆเนี่ยนะฮะจะมาทิ่มลูก จะสั่งสอนลูกยังไงดีครับลูกเป็นเด็กแว้น
เออ จะไปยากอะไรมึงก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาอีกคันเอง ไปพร้อมมันเลย
แล้วโดนทิ่มทั้งพ่อทั้งแม่ด้วยนะ
นุ่งจูงกระเบนเคี้ยวหมากใส่ ใส่ไอ้เสื้อคอกระเช้าบิดไปกับมันเลยไปเลยลูกไป ไปตายด้วยกันลูกไม่ต้องลำบากให้มันตายไปทั้งบ้านเลยจบกันพร้อมๆกัน เออลองไว้ วันวันไหนมันขึ้นคล่อมรถจากมอเตอร์ไซค์มึงก็ขึ้นคล่อมมันกันเทาะซ้อนท้ายมันไปบอกไปด้วยกันไป มันก็จะงงนี่มันเล่นมุกไหนไม่มามุมไหนกันเนี่ย มันต้องโทษพ่อแม่ พ่อแม่สอนมันอบรมมันให้เสพมาแต่เล็กๆพอโตขึ้นมันก็เลยไม่เชื่อที่จะสอนสั่ง เราสอนสั่งมันไม่ฟังเพราะเราสอนให้มันเสพเราบอกให้มันเสพเรานับแนะนำให้มันเสพเรายัดเยียดให้มันเสพ พอโตขึ้นก็ไม่อยู่ในโอวาท พ่อแม่กฎหมายก็ทำถูกก็ล่ะจับได้เขาก็จะเล่นงานพ่อแม่เนี่ยสมควรละ ว่างๆก็รู้จักไปถอดน็อตมันออกแล้วบ้างไง เออปล่อยยางมันบ้าง ดึงเอาหัวเทียนมันทิ้งบ้าง งัดเอานมหนูมันทิ้งบ้างดึงเอาแฮนด์ออกเอาก๊อกน้ำใส่แทนอะไรเงี้ยลองไปทำดูบ้าง เออมันจะโวยวายก็ปล่อยมัน ถอดเอาล้อข้างหนึ่งมาถวายวัดอีกข้างหนึ่งไปอยู่อีกวัดหนึ่งบอกอยากได้มึงไปเอาสองวัดเนี่ยกูไปถวายพระแล้ว เออ คนมันขึ้นอยู่กับรอบข้างอะ ขึ้นอยู่กับรอบข้างจริงๆตำรวจเขาก็ทำดีแล้ว จบ
ทีนี้วัด
หน้าวัดเนี่ยมีทุกคืน
อ้อน้อยครับ
หน้าวัดเนี่ยมีทุกคืนตีหนึ่งตีสองก็ลองมาฟังดูหลวงปู่นอนอยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงบึ้งบึ้งทุกคืนแหละ บางคืนก็มีพอบึ้งหายไปสักพักใหญ่ๆมันก็มีรถหวอ อ่า ได้เก็บอีกแล้ว หวอไม่รู้หวอปอเต็กตึงหรือหวอไอ้รถพยาบาลอ่ะ มีกันทุกทุกคืนแหละ ก็ไม่เห็นมีใครเข้ามาไล่จับนะ สมัยก่อนนี่ถนน วัดดีๆเนี่ยไอ้ตรงนู้นมันถนนมันทำใหม่ๆมันวิ่งเข้ามาเนี่ย วิ่งเข้ามาข้างใน ไอ้ถนนหน้าโรงยาหลวงปู่ไม่ให้ทำก็เพราะว่า ให้มันเป็นขู่ขู่กาขาอย่างนั้นแหละ ขนาดเด็กในวัดมันยังเป็นแว่นเลย เออมันวิ่งบึ้งบึ้งบึ้งเลย วันนั้น นึกฉุนขึ้นมาเรากำลังนั่งคุยกับแขก มันขับรถออกจากไอ้ที่ ที่ที่ไอ้โรงยาเราก็นั่งอยู่ข้างๆคุยกับแขกมันบึ้งไม่เห็นหน้า พอตกเย็นเจอหน้ามึง ชี้หน้าถลึงตาใส่มึงนี่ ไม่เห็นหัวกูเลยกูนั่งคุยกับแขกมึงบึ้งรถใส่หาเรื่องแล้วล่ะมึง พอตกเย็นมันไปล้มอยู่ตรงนู้นน่ะต้องให้ให้ใครไปลากมันกลับมา เผลอไปหน่อยเผลอเธอหาเรื่องมันหน่อย ว่าว่า นั่นขนาดพม่านะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไทยนะ เป็นวัยรุ่นพม่า งั้นจริงบอกว่าเดี๋ยวนี้มันระบาดไปทั่ว สังคมเราก็ดูเหมือนจะชอบจริงๆแล้ว ไม่รู้ชอบหรือเปล่าน้องชอบไหม ชอบไหม อ้าวผมนึกว่าชอบไม่ชอบแล้วทำไมให้ลูกมาเล่น เราก็ต้องหาวิธีสอนลูกสอนไม่ได้ก็หาวิธีจัดการหามาตรการถอดล้อมันออกมันก็ได้ ดึงหัวเทียนมันโยนลงน้ำมันก็ได้เผื่อมันจะได้ประโยชน์มั่ง จบ
หลวงปู่จัดโครงการเลยครับ รับบริจาคล้อมอเตอร์ไซค์แว้น ให้มาบริจาคที่วัด
อะไรนะ เออเอาล้อมามาบริจาคที่วัด เขาจะได้มาทำล้อรถเข็นได้
ครับ